วัตถุดิบก็จะมีปลาดุกครับ ต้นหอมผักชีครับ มีมะนาวครับ พริกป่นฮะ หอมแดงครับ ใบสะระแหน่ฮะ ข้าวคั่วครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ น้ำปลานะฮะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ น้ำตาลทรายครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากหั่นหอมแดงก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะฮะ ผักชีนี่ แล้วแต่นะครับ ผมใช้เป็นผักชีไทยนะฮะ พอดีผักชีฝรั่งผมไม่มีนะฮะ ไม่ได้ซื้อไว้ ตามด้วยต้นหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่ครับ แล้วก็มะนาวฮะ มะนาวก็หั่น เตรียมไว้นะครับ มาเริ่มจากเราทอดปลาดุกก่อนนะฮะ ผมจะใส่ แป้งชุบทอดลงไปในน้ำมันนะฮะ ป้องกันไม่ให้ในส่วนของปลาดุกอ่ะมันติดกระทะนะครับ แล้วเวลาทอดออกมาเนี่ย ปลาแทบจะไม่ติดกันนะฮะ แล้วก็ชิ้นออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับ เหลืองสวยงาม น่ากินมาก ทอดปลาดุกให้เหลืองกรอบนะครับ พอปลาดุกเริ่มเหลืองกรอบก็ตักพักไว้นะฮะ นี่ครับ คราวนี้เรามาทำน้ำยำนะครับ ผมจะใส่เป็น มะนาวนะฮะ มะนาวนี้ผมประมาณ5ช้อนครึ่งนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลานี้ผมใช้ ประมาณ5ช้อนครับ หรือใครจะใช้สูตร1ต่อ1ก็ได้นะครับ แล้วขาดไม่ได้เลยนะฮะ อาหารอีสานครับ ยังไงต้องใส่ผงชูรส ปกติผมไม่ค่อยได้ใส่นะฮะ อันนี้อยากใส่เฉยๆ ผงชูรสแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายฮะ แต่ถ้าอีสานเขาไม่ใส่น้ำตาลทรายกันเลยนะฮะ ผสมให้น้ำตาลทรายกับผงชูรสละลายนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาติดูครับ ได้รสชาติที่เราต้องการใช่ไหมฮะ ก็ตามด้วยพริกป่นครับ ตามด้วยปลาดุกครับ แล้วก็หอมแดงครับ คลุกเคล้าผสมให้ น้ำลาบเนี่ย โดนในส่วนของเนื้อปลาดุกทุกชิ้นนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ พอโดนทุกชิ้นเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยผักฮะ ก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่นะครับ คราวนี้ก็ผสมคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งนะฮะ พอทั่วถึง เรียบร้อยก็ตามด้วยข้าวคั่วนะฮะ ผมจะใส่ข้าวคั่วทีหลังเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวข้าวคั่วจะไปดูดในส่วนของน้ำลาบนะฮะ แล้วจะทำให้ รสชาติของ ลาบจะ drop ลงนะฮะ นะครับโรยด้วยข้าวคั่ว ทีหลัง เมนูนี้ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างอร่อยมากนะฮะสำหรับผมนะ เพราะว่าด้วยปลาของผมมันค่อนข้างสดด้วยนะฮะ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ